ได้ฝีงวงของน้อง
แสนล้าน
เต้าแสนล้าน
เต้าแสนล้านมันไม่คืนต้องวางต้องใช้เวลาเพราะว่ามันม้วนมานาน ต้องวางให้มันแอนน่ะ ต้องหาที่วางให้มันแอน
มันก็เท่ไปอีกแบบนึงนะ
วางให้มันแอน
แต่เรามันก็เท่ซะด้วยสิ
ไอเรามันก็เทซะด้วยสิ
มาแล้ว
เขากันแบบไหน
ผู้กันเล็กจ้า
พู่กันเล็กค่ะอุ้ยสีสวยมาก ทำไมเราไม่เห็นไลฟ์อ่ะ
มีเก้าอี้ก่อน
ตก
เอาเก้าอี้ไหม มีเก้าอี้ไหมเดี๋ยวพี่ไปหาเก้าอี้ก่อน
ชิมก่อน
เราไม่เห็นไลฟ์อ๋อเราต้องปิดเปิดใหม่ดีกว่า
ตก
เดี๋ยวพี่ไปหาเก้าอี้ก่อน ได้ไหม
กันเล็กยาเข้ามา
สู้ๆนะลูก สู้ๆนะลูกสู้ๆนะลูกบีบี
วาดเสร็จเอางาแทงเลยจุก แทงกระเป๋าทะลุ
พี่บี พี่บับเบิ้ลบีของเรา
จับนี่ ลองดิจับดิ เออนะ เออ ดีมาก
ดีมากค่อยๆพี่ค่อยๆ
ครับแสนล้านสู้ๆ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยค่ะเริ่มเลย พ่อเลือกสีเลยจ้ะ ละเรงได้ตามความชอบเพราะว่า ยังไงก็สวยเออฉันเชื่อว่ายังไงก็สวย
เฮ้ย
อันนี้รูปพี่รูปตี้
หมวกหรือหลังคาบ้านคะ
สูงเอาละไหม
หมวกค่ะก็คือใส่คนเดียวคุ้มไปเลย3คนเก่งมาก1 ขีด 1 ขีดเก่งมากเอาอีกลูกเอาอีกเอาอีกเอาอีก อันนิ่มนิ่มนิ่มอันนิ่มนิ่มนิ่มสูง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 เออเก่งมาก อุ้ยเขานิ่งอยู่เด้อว่าไม่ได้เก่งมากเลยลูกใครอยากให้ปุ๋ยน้องนะคะส่งปุ๋ยมาได้เลยนะคะกี่กระเช้าว่าไปเดี๋ยววิ่งไปเอาให้หลังการวาดภาพเสร็จนะคะ
สู้กันสู้กัน
แน่ตอนนี้อยู่ใน การประมูลกระเป๋านะคะแม่เริ่มประมูลได้เลยนะคะ
เริ่มที่
สูงบน
เริ่มที่
เอาละมา
ทุกทีแม่ให้มาเลยอ่ะเราไม่บอกตัวเลขอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่บอกตัวเลขนะ
555ก่อนแล้วกัน
คราวที่แล้วก็ไม่บอกตัวเลขแม่ใส่มาเลยจ้ะใครจะให้เจ้าแสนใส่
เอาละมา
ไม่ใช่แสนใช้เต้าแสนล้าน 1,500ค่ะคุณวรัตน์โอ้มาเร็วมาแรงเห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องบอกตัวเลข <laughs> ไม่ต้องบอกตัวเลขเลย1,500คุณวรัตน์นะคะคุณวรัตน์1,500ค่ะ
ไปเรื่อยได้ใช่ไหมพี่
ไปเรื่อยได้เลยจ้ะเอาที่ช้างอยากวาดเอาที่ควานอยากวาด
แม่กนกวันเติมปุ๋ยแล้วนะจ๊ะ
แม่กนกวันเติมปุ๋ยแล้วเลิศมากขอบพระคุณแม่กนกวันด้วยนะคะ1,500ค่ะตอนนี้อยู่ที่คุณวารัตน์นะคะ
เออ
เป็นภาพแรกที่เราจะได้เห็นเขานะ
อย่า
โอ้
เนี่ย
โอ้โอ้โอ้
2,000ค่ะคุณอรพันธ์ 2,000 บาทค่ะ เอาล่ะ 2,000 บาทแล้ว
ได้อยู่ก่อน
เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากลูก
เอ๊ะ
2ปุ๋ย10ตะกร้าใส่แล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณแม่กนกวันเธออย่ามาใกล้เดี๋ยวเธอโดนหมดฉันทิมนะ
แม่กนกวันใช่ไหม เดี๋ยวไปเอา
ตอนนี้อยู่ที่ 2,000 บาทเดี๋ยวคุณอรพันธ์พี่ช่วยแมวกระดาษมาจดอีกแล้ววันนี้เอามาไหม
กระดาษอยู่ในกระเป๋า
เออกระเป๋าโอเค 2,000 บาทแล้วจ้า
บนบน
แต่เอาโทรศัพท์
2,000 บาทเดี๋ยวคุณอรพันธ์นะคะ
หลักไหม
สวย
คุณอรพันธ์
คุณอรพันธ์ 2,000 บาทค่ะตอนนี้อยู่ที่คุณอรพันธ์นะคะ กระเป๋าใบแรกในชีวิตของเต้าแสนล้าน
ทำไมผมไม่จื้อมันออกเป็นโคตรไว
ลายอย่างบะฮูนะคะ
เงี้ยไปเลยละเดี๋ยว
เอาล่ะพ่อจอน
2,500 2,500
2,500 บาทนะคะโดยคุณนุชนาธค่ะอ้าว
กชพันธ์ อ้าว
ตัว
อ้าว
มันร้อนนะ มองบน
ชนกันชนกันแต่คุณกชพันธ์มาก่อน
เอาแล้วชนกัน โอเค
เฮ้
ตอนนี้ชนกันอยู่ที่ 2,500 บาทมี2ท่านนะคะตอนนี้แม่
งวงไงงวงไง
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาช่วยดันช่วยรุน
บน
กดไลค์กดแชร์กดดาวต่างๆนะคะเมื่อกี้พ่อจอนมาสังเกตการแล้วหนึ่งว่าวาดยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวจะไปสอนลูกบ่าวซะก่อน <laughs>
บนดิ
ขอเลขบัญชีเติม
2,500 ชนกันนะแม่นะ2,500ชนกันค่ะ
2,500ชนกันแม่บิดเข้ามาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ชนกันเพราะถ้าชนกันนี่เลือกไม่ถูกเด้แม่นะคะ <laughs> เลือกไม่ถูกนะคะ
เดี๋ยวดิ เช็ดไปเช็ด
โอ้โหเสียงเคี้ยว
เดี๋ยวดิ
เสียงคิ้วพี่เลิศมากเลยนะ
เดี๋ยวนี่ อย่ามองบน
สวยแม่เพราะว่าสีสวยมากนะคะ แสนล้านน่ารักมากเก่งมากนะคะ ที่เก่งกว่าก็คือพ่อดับเบิลบีของเรานะคะเพราะว่า <laughs> เก่งไปหมดเลยนะคะ
อันนี้เก่งแต่อันนี้เก่ง
อันนั้นน่ะเก่งอันนี้เกรงนะคะ
เอาลามาก้อย
นั่น
แม่2,500ชนกันนะคะ
ตอนนี้ 2,500ชนกันนะคะรบกวนแม่บิดเข้ามาเพิ่มนิดนึงขอบคุณคุณรัฐด้วยนะคะให้เลขบัญชีในการให้ปุ๋ยนะคะ หมวกปอปอสวยมากค่ะขอบคุณค่ะหมวกจากแม่เหมียวและแม่นกนะคะ <laughs> เอามาฝากอีฉันจากเมืองน่านส่งมาถึงมือในเมืองลำปาง
4,000ค่ะคุณอรพันธ์
คุณอรพันธ์ 4,000 บาทแม่จะคือ ฉันจะเอาอ่ะ
ทำไมเราไม่เห็น 3,000 เนี่ยเรามาเห็นอีกทีคือ 4,000 เลย
ใช่เราเห็นอีกทีคือ 4,000 เลยแม่ 3,000 ของคุณฟินิกของแม่ฟินิก
อรพันธ์นะ
3,000 ของแม่ฟินิกตอนนี้ 4,000 ค่ะคุณอรพันธ์
ตอนนี้ 4,000 นะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ 4,000 บาทนะคะโดยคุณอรพันธ์นะคะ
3,000เราไม่เห็นนะเราไม่เห็นอีกทีคือ 4,000 เลย
ใช่ 4,000 แล้ว
ลากมาลากมา
พี่ชื่อไม้อยู่เพ่ไหน
บนลุง
ฮะ
ไม้
เปียบน
ไว้ฮะน่ะเอาไว้คือเสียงจ้าง
เก่งมากเลยลูกอยากกิน
อ๋อศิลปิน
น้องอยากกินขนมเบื้อง
อย่างนี้ขนม
ขนมเบื้องใส่รุ้ง เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยววาดเสร็จแล้วแม่ใส่ปุ๋ยมาแล้วลูกแม่ใส่ปุ๋ยมาแล้ว
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะ
เขาบอกว่าวางสีสวยมากจึ้งมาก มันจึ้งมันปัวแม่
เหลือสีอะไรเหลือสีอะไร
แล้วดูถ้าจับไปวาดคนเดียวเลยนะ
นางวาดเองเด้อ
ลุง
นางวาดเองว่ะ
มีแต่ด้วยนะ
ปากก็ปากก็
มีแต่ด้วยนะมีปะปะโอปะด้วย
บน บนยกก่อนยก
เอาละ
มาสิขิงขิง
กดดันอยู่ที่พ่อจอละ มันเก่งว่ะ
เก่งมากตัวเล็กนี่เก่งมากเว้ยวาดเองวะ
กดดันมากดดันข้างหลัง
แสนล้านเก่งมาก
แสนล้านเก่งมากอันนี้พี่บีปกติจับให้เขาวาดฝึกไหม ปกติได้ฝึกเขาจับวาดอย่างนี้ไหม
ปกติก็ฝึกอยู่ ถ้าไม่แบบงวงเขาไม่วาดเป็นรูปเขา
อ๋อ
วาดไปเรื่อย
ว่าไปเรื่อยว่าไปแล้วก็สวย
ไปเลยเลย เอาสีใส่ตามใจหนูเลยลูก
ว่าไปแล้วก็สวย
ใช่ปะ
ไอ้ใช่
อาชัยสู้เขานะลูก
เอาขวาล่างหน่อยเติมขวาล่างหน่อยเติมขวาล่างหน่อย
เออคิด เอ๊คมมาก
แม่บำเพ็ญบอกว่าออกไปตากผ้าแป๊บเดียวไลฟ์จบไปแล้วค่ะเปิดมาเจอน้องวาดรูปเลย <laughs> มาไวมาไวแม่เรามาไวเค็มไวนะคะ
เต็มที่ละเลงเต็มที่เลย
เต็มที่เลยลูก จะเอากระเป๋ามาแขวนไว้ตรงนี้ก่อน
วาดเอง
เออนี่
วางสีเองเลย
พี่เลือกสีเองเลยไหมลูก
เสื้อสีอะไรครับเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาให้แป๊บนึง
แสนล้านคนเก่งลูกรถมากรถมากนะคะ
ขวาขวาเออน่ะ
เออ
เออเก่ง
ลายละ
ทุกคนลุ้นแม่เพราะว่า เราก็ไม่เคยเห็นน้องวาดกระเป๋ามาก่อนนะคะ
อ๋อน้องวาดใส่เฟรมทำไมน้อง
นี่เป็นครั้งแรกนะคะวาดกระเป๋าของน้องน้องพยายามมองฉันตลอดเลยเพราะว่าน้องน่าจะสะดุ้งหมวกนะคะดูแล้ว
น้องวาดใส่เฟรมไม่ได้
โอ้แล้วค่ะ10 ตะกร้าฝากแบ่งน้องแสนชัยด้วยนะคะคุณระดาภาจากคุณระดาภา
คุณรัตภาเหรอ
เอาเยอะแค่ไหน
เดี๋ยวไปดูใน
ปอปอใส่หมวกแล้วมองไม่เห็นทางแล้วก็มองไม่เห็นหน้าด้วยค่ะ
แม่ที่โอนค่าอาหารก็ส่ง inbox มานะคะ
ส่ง inbox มาเลยนะคะแม่ระดาภาเดี๋ยวน้องเอาไปเลี้ยงให้หลังการวาดเสร็จนะแม่ แบ่งให้น้องแสนชัยด้วยนะงั้นก็เป็นแสนล้านห้าแสนชัยห้าเนาะคุณระดาภา
ค่ะมีของแม่กนกวันด้วยแล้วก็มีของแม่รัตภา
เออ
เอาเยอะแค่ไหนเนี่ย
ฮะ
แม่กนกวันกับแม่ระดาภา
นี่ไงได้ยังพี่จุ้ย
แล้ว แต่
เอาเลยเอาเลยเอาเรื่อยๆเลย แม่ตอนนี้อยู่ที่ใครคะ 4,000 บาทอยู่ที่คุณอรพันธ์
4,000 คุณอรพันธ์ค่ะ
4,000 บาทนะคะตอนนี้ 4,000 บาทที่คุณอรพันธ์กระเป๋าใบแรกฝีงวงของเต้าแสนล้านพ่อหนุ่มไมโครเวฟและพ่อหนุ่มที่ร่ำรวยที่สุดในลานแสดงของเราเพราะว่ามีอยู่แสนล้านนะคะคุณแม่
แม่บอกว่าเป็นพี่ทูตอนเด็กใช่ไหม
เออใช่เป็นพี่ทูตอนเด็ก
เหมือนพี่ทูตอนเด็ก
พี่ทูเวอร์ชันเด็กเพราะว่าลูกเด็กพี่ทูเหมือนเลย
นอกกรอบ นอกกรอบ
ความคิดนอกกรอบ
ความคิดนอกกรอบค่ะ
หลังไหม
เออเก่
สวยมาก
งเหมือนน้ำพุอะ
โอ้เหมือนน้ำพุอู้แต่ละเชือกเขามีลายเส้นนะไม่เหมือนกันเลยสักเชือกเลย
เหมือน ไม่เหมือนกันจริงๆ
ไม่เหมือนกันสักเชือกเลยเป็นงานศิลปะที่ลายเส้นใครลายเส้นมันนะจ๊ะ
เออแล้วแต่อารมณ์นะคือ
เอ อสวยแล้วแต่อารมณ์ไม่แต่อันนี้ปารู้สึกว่าเขาไล่เขาค่อยๆไล่จากข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวก็ลงมาข้างล่างเรื่อยๆเออสวยเด้อว่าไม่ได้สีมันก็จะเต็มใบไงอันเนี้ย
เออใช่
เอาเลยลูกวาดไปเลยเลิศเลิศเวอร์เวอร์
เหมือนพลุอะเหมือนเขาจุดพลุเลย
เออ เหมือนพลุไล่ระดับลงมา
ป้าเขาถอดหมวกแล้วลูกไม่ต้องตกใจ
ป้าถอดหมวกแล้วลูกหนูตกใจป้าใช่ไหมป้าถอดหมวกให้เลยเพราะป้ากลัวหนูเสียสมาธิ
เดี๋ยวมีปุ๋ยเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาให้
กระเป๋าแสนล้านหูความหมายดีเออลดนะกระเป๋าแสนล้าน
วันนี้กระเป๋าแพง
เออ
200,000นะ
วันนี้กระเป๋า200,000
200,000เลยนะ
แสนล้านกับแสนชัยแม่กระเป๋าใบแรกนี่ก็แสนล้านแล้วแม่คิดสภาพอีกใบมันจะเท่าไหร่เออ
เออ
ว่าไม่ได้ใครได้ไปก็ขอให้ได้เงินแสนล้านเหมือนชื่อเขานั่นแหละ
เออ
เอาล่ะ ตอนนี้ 4,000 บาทอยู่ที่คุณ
คุณอรพันธ์ค่ะ
อรพันธ์นะคะโหลายมือพี่จุ้ย
ฉันก็
รีบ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 แม่รีบ
รีบเลย
F หมวกปอปอค่ะวาสูใจเย็นแม่ F กระเป๋าก้อน
ยอดประมูล 4,000 แล้วนะคะ ตอนนี้ 4,000
ยอดประมูลใบนี้นะคะอยู่ที่ 4,000 บาทนะคะสำหรับกระเป๋าฝีงวงใบแรกในชีวิตของน้องแสนล้านนะคะ
อ่ะแล้วเนาะ เอาสี่แหมก็ โอเค
ลงสีฉ่ำมาก
ฉ่ำมากใบนี้ฉ่ำเวอร์ฉ่ำมงเลยอุ้ยสวยเนาะ
ฉ่ำมากเต็มมาก
สวยเนาะ เอาวาดเฟรมให้ด้วย
ขอนิดนึง
ขอนิดนึง
นิดนึงอ่ะ
เก่งว่ะ
เก่งจังเลยลูก
เก่งมากเดี๋ยวบนสีนะให้เราแป๊บนึง
นางวาดเองเด้อ
โอเค
โอเคสวยมาก
ขอบคุณครับกัน
สวยมากขอบคุณค่ะหันหน้าไปทางนู้นลูกหันหน้าไป
เว้นเนี่ยเว้น
หันหน้าไปทางนู้นอ่ะหันหน้าไปทางพี่ต่ายลูก
ถ่ายคู่กับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายคู่กับเฟรมเขา
อ่ะ
ขอบคุณครับก่อน
เดี๋ยวนะ
ยกคนละข้าง
ครับพี่ขอบคุณครับ
เอามา เดี๋ยวถ่ายรูปให้ลูกมาลูกมาถ่ายรูปใกล้ๆมาลูกมาเดี๋ยวป้าถ่ายรูปภาพนิ่งให้ก่อน
เรายังไม่ได้นับถอยหลังนะ
มา ยังไม่ได้นับถอยหลังนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
คิดมาดิ
ชิดมาชิดมาลูก
ชิดมาชิดมาชิดมา
มีพ่อหยัดกับพ่อ
บนบนบ
จอนเป็น FC เป็น
น
background ข้างหลังมาทางใกล้ๆรูปสิลูก
เดี๋ยวนี้อาชีพพูดนะแค่
ชิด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  หนูกลัวรูปตัวเองเหรอลูก
เดี๋ยวนะ
โอเคบนจ้า
ที่ เด็ก
อ่ะบน
นับถอยหลังแล้วนะคะ
แม่เราจะนับถอยหลังแล้วนะคะสำหรับรูปนี้
มีรอยจุ๊บมีรอยจุ๊บ
พี่จะชิมเหรอ ถ่ายได้จังหวะจุ๊บพอดีเลย
นับถอยหลังนะคะ
อ่ะนับถอยหลังนะแม่เราจะนับถอยหลังโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
10
10
9
9 8
8 7
7
งงบนให้อ่ะ
6
6
5 4 3 2
4 3 2 1
1
แม่อรพันธ์แคปนะคะ
0 แม่อรพันธ์แคปหน้าจอเลยค่ะแม่อรพันธ์ได้ฝีงวงของน้อง
แม่อรพันธ์ เต้าแสน
แสนล้าน
เต้าแสนล้านกระเป๋าแสนล้านใบนี้เป็นของแม่อรพันธ์ขอบคุณครับโอ้โห
ล้าน โอเค ต่อไป
ต่อไป เอาล่ะฉันก็เหงื่อแตกไปด้วยนะคะฉันลุ้นมากเลย
เอาละอันนี้รุ่นกันไป
เอาล่ะศิลปินผู้ไม่เคยจับแปรงของเรา